บนเลยชั้นสาม
อยู่ขวาอยู่ขวา
เลย
ดัดฟ้าดัดฟ้า
แปดนะแปดแปด
เจ็บ
แปดแปด
เจ็บเจ็บอีกแล้วเจ็บแบบจัดๆเลย
พี่กอบเล่นนะ โอ้โห
ข้างหลัง เออ
ข้างล่างหน่อยข้างล่างหน่อย อีกตัว สวย ชุบพี่ชุบไม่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 
ก่อนพี่ก๊อฟ ก็ผมก่อนเออกูว่า เหี้ย assist เป็นสอง
แฟดตัวเองอ่ะเมื่อกี้อ่ะถ้าไม่โดนแฟดตัวเอง
เฮ้ย ว่าแล้ว
แฟดแม่งชิ่งกลับมา
เมื่อกี้รีบจับพี่โอ๊ต
ไอ้เหี้ยนี่เกาะสามกูก็ว่าอยู่
ตายแล้วบอกนะหลาน
นะครับ
ได้เลยครับ
ๆว่าไงนะ
คุณปู่บัตเตอร์
ตายยัง ตาย ตายยัง
ยังลุงแป๊บ
ยัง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 
เออ
ยี่ไกล
เอาละหลานอยากกินไก่ว่างั้นเถอะ
เดี๋ยวจะไหนรถคันไหน
มันปีนยังไงวะพี่
หลานหลานอยากกินไก่ ไก่กุ๊ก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 ไก่
สอง
ฉันเกิดมาเป็นไก่
โอ้ยมันเล่น
ไก่กุ๊ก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 ไก่
โดนคนเลี้ยงเอาไว้
ก็เห็นเหมือนกัน เล่นหน่อยเล่นหน่อย
พี่ต้องเล่นเลย
อีกสอง
อ๋อ แล้ว
ไก่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยมันล็อกรอเลยพี่
กุ๊กกุ๊กอยากกินไก่
โดนคนเลี้ยงเอาไว้
กุ๊กกุ๊กอยากกินไก่
ปัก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 
มาดิมันปืนเดียวกูสามปืนอะ
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่
ต้องออก
กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊ก
นั่นนะ
กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊ก
มีรถอยู่นะ
รถเข้าตรงนะรถเข้าตรงเลย
เฟิร์สพี่มีไฟนะเดี๋ยวพี่ปาไฟ
จอนี่ ได้ มันออกแล้วไม่ใช่หรอ เต็มที่แล้วอ่ะ อีกสอง
มองไม่เห็นมันไกลเกิน
ตรงนี้มีตัวหนึ่ง ตรงนี้มีตัวหนึ่ง
มีแต่ผ้า แต่เพื่อนวิ่งขึ้นไป
มองไม่เห็นมันไกลเกิน
ตัวแล้ว
สวัสดีน้องชิน ชินบังซื่อ
ออกตำแหน่งล่าสุด
เพิ่งตื่นอะชินไม่ดึก
มองไม่เห็นใครเลยอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เพิ่งตื่นว่ะตื่นมาก็เจอข้อความใครรู้แม่งมาชวนคนแก่มาเล่นกงเล่นเกมหา
ที่สุดเจ็บมากเลย
บวกบวกบวกอย่างเดียวแม่งใช้กูบวกอย่างเดียวเลยข้าวปลาไม่ให้กินเลยอะ ไม่ตายอีกเหรอ จะเอาไก่กันจริงๆเหรอวะ
เจอกันไม่ต้องตัดซ้ายอ่ะ
ก็เดินขวานะ
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊ก
ซ้ายแล้วเหรอ
ตัวซ้ายไปแล้วตัวซ้ายไปแล้ว
เอาซ้ายที่อยู่ตรงนี้
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
ซ้าย
ไม่เคลียร์
พี่ฟัง
ซ้าย
ก็ได้
ไม่
อ๋อ
ไม่รถใครมา
มีรถอ้อมมีรถอ้อมมีรถอ้อม เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เที่ยวคูณสี่ยังตึง เที่ยวรถทำไมเกมโดนแรง
พี่ บนหัวบนหัวตรงนี้เอาให้เพื่อนหน่อย
โห
ตัว
มาให้กูหน่อย
คูณหก
มาร์กแล้วมาร์กแล้วมาร์กแล้วมาแล้ว
เจ็บ
ขอบวงขอบวง
ไม่ปรับ ไม่ปรับเป็นคูณสามแม่งดีเลยอะ
โอเคลง
เนี่ยเนี่ย
อ๋อขอปรับเป็นคูณสามดีกว่าเฮียไทยคูณสามดีกว่า
อ๋อไอ้เฟิร์สอยู่นู่นไอ้เหี้ยกูก็วิ่งกลับมา
ลองเจ็บนะ
โทษเฟิร์ส
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ไม่ปรับเป็นคูณสามดีที่ผายเดี๋ยวลองไอ้นี่ไอ้เนี่ย
โอ้โหสามตัว ระวังพี่สามตัว สามตัวรวมตัวขับรถนะ
คูณหกปึ๊บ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 
เอาไง
ข้างใน
โอ้โหสุดเมาส์เลย คูณหกกู โดนนะ
เจ็บมากเลยครับ
ปรับคูณสามปึ๊บ
เจ็บจัดเลย
ปึ๊บปึ๊บ
ใช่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 
อักได้อักคูณหก
เนี่ยเนี่ยเดินเนี้ย
อักคูณหก
เดินมาเดินมา ซ้ายพี่โอ๊ค
เหมือนกันสุดเมาส์ แผ่นรองเมาส์ไม่อำนวย
สี่
สวยพี่โอ๊ค
สี่
แผ่นรองเมาส์ไม่อำนวยต้องปรับเป็นคูณสาม
แมน เว้ยแต่ตัวที่ขี่รถมาสองตัวไป
ไว้ลาก
เชี่ย
สุดแผ่นเลยปรับเป็นคูณสามปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ดูกัน
มองง่ายคูณสามอีก เนี่ยเหตุผลที่เลือกคูณหก การคูณสาม
มีสี่มา
มันมองง่าย ตายแล้วบอกเลยนะ จบแล้วเหรอ
ไก่ไปแล้วครับ
กินไก่ปะ